ถึงเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการข่าวค้นนบรุณนะคะ ในช่วงตื่นมารวย วันนี้จะมีเทคนิคการลงทุนอะไรน่าสนใจบ้างต้องติดตามกับพี่หมวยเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณปามากนะคะสำหรับวันนี้ตื่นมารวยเราจะเปิดฉากด้วยการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะเพราะว่าเตรียมตัวก่อนก็จะรู้ก่อนใครนะคะเพราะฉะนั้นมาติดตามทั้งหุ้นและก็การลงทุนหลายๆรูปแบบในช่วงตื่นมารวยค่ะ
ค่ะ
ตื่นมารวยช่วงรวยกับหุ้นนะคะวันนี้มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นนะคะกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์จากบล.โนมุระพัฒนสินสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะตลาดหุ้นบ้านเรานะคะตอนนี้พยายามที่จะไประดับ
ครับ
1,600 จุดแต่ดูเหมือนว่าพยายามที่จะมีการพักบ้างนะคะเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์มีโอกาสที่เราจะเห็น
ครับ ครับผม
1,600 ไหมคะ
จริงๆผมมองว่าตัวตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงการพักตัวระยะสั้นนะครับยังมีความกังวลอยู่บ้างในเรื่องตัวนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ออกมาแล้วเนี่ยตลาดก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะสร้างความผันผวนในเรื่องตัว
ค่ะ
ทิศทางเศรษฐกิจโลกมากน้อยเพียงใดนะครับ แต่โดยรวมผมคิดว่าทรัมป์เองเนี่ยนะครับก็คงพยายามนะครับที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในก่อนนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยผลกระทบของเรื่องตัวนโยบายต่างๆที่เขาพยายามทำออกมาเนี่ยโดยรวมน่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวสหรัฐก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็นภาพเชิงบวกตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยมุมมองโนมูระเหมือนเดิมนะครับยังคิดว่าทรัมป์จะเร่งในเรื่องตัวนโยบายการคลังนะครับเรื่องของการกระตุ้นการจ้างงานนะครับรวมไปถึงภาพของการใช้นโยบาย
ค่ะ ค่ะ
ภาษีนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมผมคิดว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ยังคงมีโอกาสที่เป็นภาพของการ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปได้นะครับกรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยเรามองที่ 1,600 จุดกับ 1,620 ส่วนตัวฐานรับเนี่ยผมคิดว่า แนวรับค่อนข้างจำกัดนะครับคุณหมวยจริงมองไว้ประมาณสัก 1,565 นะครับแล้วก็บริเวณ 1,550 จุดเนี่ยผมคิดว่าเป็นแนวรับที่น่าจะรองรับความเสี่ยงในการปรับฐานระยะสั้นที่เกิดขึ้นในตอนนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วจากสถานการณ์ฟันโฟตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆภาพของฟันฟลอค่อนข้างกลางๆนะครับโดยรวมจะเห็นว่ากระแสเงินเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้าเอเชียเร่งตัวอะไรมากนักแต่ว่าหลังจากเรื่องตัวการประชุม FOMC ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เริ่มเห็นภาพตัวตลาดเงินของเอเชียเนี่ยมีเสถียรภาพมากขึ้นเราเห็นภาพตัวดอลลาร์ถูกขายออกมานะครับเป็นภาพการอ่อนค่าแล้วก็ในส่วนตัวค่าเงินเอเชียโดยรวมก็เป็นเทรนด์การแข็งค่าตรงนี้ผมคิดว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างดีว่าเรายังเห็นเม็ดเงินไหลเวียนในภูมิภาคเอเชียอยู่นะครับเพียงแต่ว่าโอกาสที่จะเห็นเงินเข้าในส่วนตัวสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยคงต้องรออีกสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็บ้านเราเองเนี่ยค่อนข้างมีปัจจัยหนุนที่สำคัญก็คือเรื่องของตัว ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนนะครับภาคการผลิตต้องบอกว่ามีโมเมนตัมที่ดีขึ้นจากปี 2015 แน่นอนนะครับอย่างน้อยสุดกลุ่มพลังงานเนี่ยยังมีโมเมนตัมเชิงบวกอยู่นะครับแล้วก็ภาพของการปรับประมาณการทั้งเศรษฐกิจทั้งตัว
ค่ะ
e a r n i n g นะครับของบริษัทจดทะเบียนขึ้นเนี่ยผมยังคงเห็นต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้เองผมคิดว่าจะเป็นภาพที่ทำให้ตัวตลาดเนี่ยถูก bright ขึ้นไปนะครับอีกภาพหนึ่งก็คือเรื่องตัว ฤดูการจ่ายเงินปันผลนะครับซึ่งจะเข้ามาทำให้ตัวตลาดเองเนี่ยนะครับยังคงมีแรงเก็งกำไรเรื่องตัวหุ้นปันผลอีกทางหนึ่งเหมือนกันครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนโดยอาจจะเลือกเป็นธีมของนโยบายหุ้นปันผลนะคะหรือว่าผลประกอบการที่ดูแล้วน่าจะมีโอกาสขยับขึ้นในปีนี้นะคะมาที่กลุ่มส่งออกก่อนนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เริ่มกังวลนโยบายของประธานาธิบดีของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นะคะว่าเอ๊ะมันจะมากระทบกับกลุ่มอุตสาหกรรมการส่งออกของบ้านเราไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นโอกาสมากกว่า
ครับผม ครับ ครับ จริงๆต้องบอกว่ามันก็มีความไม่แน่นอนอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันยังเร็วไปที่ประเมินนะครับเพียงแต่ว่าผมว่าระยะสั้นเองเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะได้ประโยชน์ก็ได้นะครับจะมองในเรื่องตัว มาตรการกีดกันเรื่องตัวการค้าระหว่างประเทศอย่างเดียวนะครับอาจจะได้ประโยชน์ในเรื่องตัวประเด็นหนึ่งก็คือเราไม่ได้เข้า TPP นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ก่อนนี้เราคงมีการประเมินกันแล้วว่าเราจะเสียศักยภาพการแข่งขันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ท้ายสุดแล้วสหรัฐเนี่ยยกเลิกตรงนี้ไปก็เป็นโอกาสที่เราเห็นเรื่องการเจรจาการค้าใหม่เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วผมคิดว่าภาพตรงนี้เองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยลบโดยตรงกับเรานะครับแล้วก็ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าถ้าเรามองค่าของค่าเงินระยะกลางยาวเนี่ยยังไงก็ตามผมคิดว่าค่าเงิน
ค่ะ
เอเชียโดยรวมยังเป็นเทรนด์ของการอ่อนค่าในระยะกลางถึงยาวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
สัญญาณตัวกลุ่มส่งออกเนี่ยน่าจะมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐดีขึ้นนะครับญี่ปุ่นดีขึ้นหรือว่าแม้แต่ตัวยุโรปดีขึ้นเนี่ยก็เอื้อต่อการค้าระหว่างประเทศเพียงแต่ว่าผลกระทบหลักเนี่ยต้องมาดูว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยนะครับเรื่องนโยบายการค้าเนี่ยมันจะมีผลกระทบส่งกระทบชิ่งมาถึงเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเองไม่น่าจะกระทบเท่าไหร่นะคะสำหรับกลุ่มส่งออกต้องจับตารอดูถ้าอย่างนั้นโฟกัสมาที่กลยุทธ์การลงทุนนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้กันหน่อยนะคะต้องไปโฟกัสที่หุ้นปันผลใช่ไหมคะ
ผมในเบื้องต้นยังอาจจะไม่ได้กระทบมากนะครับผม ครับผม ครับ ครับจริงๆเดือนนี้เราจะเริ่มวางพวกหุ้นปันผลสูงเข้ามานะครับตัวแรกที่ผมคิดว่าน่าสนใจสำหรับเดือนกุมภาพันธ์คือตัวเกียรตินาคินนะครับหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
KKP เนี่ยปันผลก็สูงประมาณสัก4 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราดูกราฟประกอบด้วยนะคะสำหรับตัวของ KKP นะคะน่าสนใจยังไงคะ
ตัว KKP เนี่ยนะครับนอกจากตัวปันผลจะสูงแล้วนะครับแล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือปีนี้เราคิดว่าสินเชื่อ Hire Purchase ต่างๆเนี่ยมีโมเมนตัมที่ฟื้นตัวดีขึ้นตามอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับยิวเขาก็สูงประมาณ
ค่ะ
4% เศษๆเพราะฉะนั้นโดยรวมผมคิดว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยน่าจะมีสัญญาณ outperform มากขึ้นเก่งในเรื่องตัวนโยบายปันผลด้วยเพราะว่าหลายคนจะทราบดีว่าหุ้นปันผลขนาดใหญ่นะครับถ้า
ค่ะ
ช่วงก่อนจ่ายปันผลเนี่ยประมาณสัก2สัปดาห์ถึง1เดือนเนี่ยจะค่อนข้าง outperform ขึ้นมานะครับภาพราคาหุ้นเป็นลักษณะของการ accumulate อยู่นะครับจะมีแนวรับที่บริเวณ 56.25 นะครับเป็นกรอบแล้วก็ต้านด้านบนอยู่ที่ 58.75 มีโอกาสที่จะ sideway up แล้วก็ break trend ตรงนี้ขึ้นมานะครับซึ่งจะทำให้หุ้นเองเนี่ยมีโมเมนตัมในเชิงบวกมากขึ้นตัวนี้เนี่ยเราวางมูลค่าพื้นฐานที่68
ค่ะ
บาทสำหรับตัวเกียรตินาคินนะครับ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าปันผลออกแล้วยังถือต่อได้ไหมคะ
จริงๆเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมปีนี้ของตัว Hire Purchase ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นโดยรวมเราก็คิดว่ามันจะมีลักษณะการเล่นรอบบ้างแต่โดยรวมระยะกลางยาวก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับอีกกลุ่มถัดมาปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับเราค่อนข้างชอบหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีนะครับเรามองว่า
ค่ะ ค่ะ
ปิโตรเคมีขั้นกลางขั้นปลายเนี่ยจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์จากภาพของตัว global growth ภาพเทคนิคอาจจะดูมีการอ่อนตัวนิดนึงนะครับแต่ว่าอยากให้ดูเทรนด์ระยะยาวเห็นว่า
อันนี้คือตัวของ
IVL นะครับ
IVL นะคะ
ภาพของเทรนด์ระยะยาวเนี่ยยังเป็นเทรนด์ของการ sideway up ขึ้นมาต่อเนื่อง จะเห็นว่าราคาหุ้นเองเนี่ยมีการยก low ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมกรอบในการลงทุนของ
ค่ะ
IVL เนี่ยแนวรับจะอยู่ที่ range 34 บาทนะครับแล้วก็ต้านด้านบนเนี่ยผมคิดว่าซิกแซกขึ้นมา 37.5 นะครับยังมีความน่าสนใจอยู่ แล้วก็ประเด็นถัดไปเนี่ยตลาดคงเก็งในเรื่องตัว หุ้นที่ได้ประโยชน์จากตัวนโยบายลดภาษีของสหรัฐ ซึ่ง IVL ก็จะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะทำไมถึงคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากตัวการลดภาษีของสหรัฐนะคะ
เนื่องจากว่าตัว IVL เองเนี่ยมีโรงงานนะครับที่อยู่ที่สหรัฐนะครับซึ่งสัดส่วนรายได้ตรงนั้นประมาณ
ค่ะ
40-50% เลยเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วถ้าลดลงมาเนี่ยภาษีนะครับที่ IVL จ่ายค่อนข้างสูงในสหรัฐเนี่ยมันจะลดลงมาเป็นปัจจัยบวกโดยตรงเลยนะครับนี่ก็เป็นหุ้นที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวกลุ่มค้าปลีกนะครับที่ผลประกอบการในไตรมาส 4 จะออกมาค่อนข้างดีก็คือตัว BJC
ค่ะ
BJC เนี่ยเป็นลักษณะของการเล่นรอบอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับหลังจากที่ปลายปีที่ผ่านมา outperform มาก แล้วก็ระยะสั้นเนี่ยหุ้นเริ่มมีภาพของการ accumulate เข้ามานะครับแล้วก็ปรับฐานตามตลาด แต่โดยรวมเนี่ยผมคิดว่าแรงหนุนของตัวผลประกอบการที่ดีนะครับจะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนทำให้ตัวหุ้น BJC เนี่ยฟื้นขึ้นมารอบใหม่ ก็ดูแนวรับบริเวณ 47.5 นะครับต้านด้านบนอยู่ที่
ค่ะ
51.25 แล้วก็ถัดไปจะเป็นตัว Mid Small Cap ละนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นปันผลไหมคะ
ก็
Mid Small Cap
ตัว Mid Small Cap นี้อาจจะไม่ใช่ปันผลนะครับแต่จะเป็นหุ้นที่มีปัจจัยหนุนเฉพาะตัวนะครับตัวแรกเป็นตัวที่ผมคิดว่าผลประกอบการจะออกมาค่อนข้างดี
ค่ะไม่ใช่ปันผลนะคะ ค่ะ
แล้วก็ เทรนด์ราคาน้ำตาลยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ก็คือตัว
ค่ะ
BRR นะครับตัวนี้เราวางมูลค่าพื้นฐานที่ 18 บาทจริงราคาหุ้นเนี่ยทำเทรนด์ขาขึ้นรอบใหม่ละนะครับกำลังขึ้นมาที่ 16.1 ต้านด้านบนเนี่ยดูที่ 17 บาทกับ 17 บาท 40 ซึ่งเขาเคยทำไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปเหมือนกัน
จุด stop loss ค่ะ
จุด stop loss คือถ้าหลุด 15 บาทนะครับสำหรับตัว BRR นะครับ
ค่ะ
ในส่วนตัวถัดมาเป็น Better World Green นะครับก็หุ้นก็จะเป็นการออกด้านข้างอยู่นะครับ
BWG นะคะ
ครับผม
ค่ะน่าสนใจตรงไหนคะสำหรับโรงขยะ
จริงๆผมว่าตัว BWG เนี่ยนะครับโรงไฟฟ้าเนี่ยใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มจ่ายไฟเชิงพาณิชย์ได้
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ทำให้ตัวฐานรายได้ในปี
ค่ะ
2017 เนี่ยเติบโตขึ้นมาอย่างน่าสนใจ แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนถ่ายที่สำคัญว่าหุ้นตัวนี้เองเนี่ยจากผู้กำจัดขยะนะครับก้าวเข้าสู่การทำโรงไฟฟ้าขยะที่
ค่ะ
สมบูรณ์นะครับก็จะทำให้ตัวธุรกิจมันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ก็อยากให้จับตาดูนะครับแนวรับอยู่ที่บริเวณ2บาท4ตังค์นะครับกับ 2 บาทนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับของ
ค่ะ
หุ้น top pick ที่เราแนะนำในเดือน
กุมภาพันธ์นี้นะคะ
กุมภาพันธ์นี้ก็คือตัว B-Land นะครับ
B-Land ก็รู้สึกว่าขยับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับก็ตั้งแต่เราออกวิเคราะห์มาเนี่ยก็
มี
sideway up ขึ้นมานะครับเราออกวิเคราะห์บริเวณสักบาท80 นะครับสำหรับตัว
ค่ะ ค่ะ
B-Land ก็วางมูลค่าพื้นฐานที่2บาท80ปัจจัยหนุนเป็นเรื่องตัวการเชื่อมโยงนะครับตัวโครงสร้างพื้นฐานเข้ามาในส่วนตัว B-Land ซึ่งจะทำให้ตัวโครงการภายในของเขาเนี่ยนะครับมูลค่าที่ดินต่างๆเนี่ยมัน unlock เพราะตัว B-Land ทุกคนทราบดีว่ามีเงินสดเยอะนะครับแล้วก็รอในเรื่องตัวสายสีชมพูมานาน
ค่ะ รถไฟฟ้าสายสีชมพูที่จะเข้าไปที่
ครับผม โครงการของเขา
โครงการของเขานะคะ
ครับซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้เขามีการinvest เพิ่มเติมรอบใหม่นะครับเรื่องตัวห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับพวกร้านอาหารโรงแรมที่จะเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ตัว บีแลนด์นะครับได้ทั้งตัว traffic นะครับแล้วก็เรื่องตัวปัญหาการจราจรหมดสิ้นไป
ค่ะ
แล้วก็มูลค่าที่ดินเพิ่มขึ้นก็จะเป็นหุ้นที่ unlock ในเรื่องตัว book value นั่นเองนะครับผม
แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าราคาก็ไล่ขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับ VLAN ลงทุนตอนนี้ยังปลอดภัยไหมคะหรือว่ายังเสี่ยงอยู่คะ
จริงๆก็ระวังมูลค่าพื้นฐานไว้ที่ 2.80 บาทก็ถือว่ามี upside อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับคุณหมวยแต่ว่าในแง่ของการเข้าไปซื้อเนี่ยก็ต้องมีกลยุทธ์นิดนึงนะครับก็เราอาจจะมีจุดถอยบริเวณ
ค่ะ ค่ะ
1.85 นะครับถ้าหลุดตรงนี้ก็ต้อง stop loss ไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็การ accumulate ก็ไม่ควรเกิน 2 บาทนะครับเพราะว่ารอจังหวะที่ราคาหุ้น break out ขึ้นไปถ้าเกิดทะลุ 2 บาทผมคิดว่าหุ้นเนี่ย มีโอกาสที่ขึ้นด้วยความเร่งมากขึ้นนะครับในเชิงเทคนิคนะครับผม
ค่ะ บล.โนมูระมีการมองตลาดหุ้นปีนี้ยังไงบ้างคะล่าสุด
ภาพตลาดเรามองไว้เหมือนเดิมนะครับเราวางดัชนีเป้าหมายสิ้นปี 2017 ที่
ค่ะ
1,654 จุด
1,654 จุดนะคะปีที่แล้วบล.โนมูระให้ที่
ครับผม
1,540 จุด
ให้ 1,515 นะครับครับผม
15 จุดนะคะก็เรียกว่าค่อนข้างจะ conservative หรือเปล่า
ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าเราน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่มองดัชนีระดับประมาณ
ค่ะ แล้วก็ขึ้นมาถึงตามนั้น
1,515 ขึ้นมาถึงแล้วก็อยู่ใกล้เคียงที่เราประเมินไว้นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าคุณหมวยจำได้ตัวเลขประมาณ
ค่ะ
1,600 นิดๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็เริ่มคอมาตั้งแต่ช่วงประมาณสัก สิงหานะครับหรือว่า กันยานะครับของปี 2016 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไม่ได้มีการปรับขึ้นเยอะแยะอะไรมากมายนะครับถามว่า conservative ไหมผมคิดว่ามันเป็นฐานของตลาดที่น่าจะอยู่ได้เพราะว่าในแง่ตัวกำไรตลาดที่โตน้อยลง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เทรนด์ตัว yield ที่ขึ้นมาเนี่ยการวาง valuation ที่สูงเกินไปผมว่าไม่เหมาะสมก็มีการ discount ขึ้นมาแต่ว่ากรอบด้านบนนะครับคุณหมวยมันมีโอกาสในการสวิงระหว่างปีเนี่ยได้เหมือนกันว่าฐานล่างเนี่ยบริเวณ 1,480 ถึง 1,450 ข้างบน 1,733 ผมคิดว่ามันก็มีโอกาสที่ขึ้นไปเพียงแต่ว่าคงยังไม่สามารถยืนได้แล้วก็อาจจะมีการขายทำไรปรับฐานลงมาใกล้ๆกับดัชนีเป้าหมายของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเองนะคะก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างแม่นยำถ้าดูจากปีที่แล้วนะคะทางบล.โนมูระค่อนข้างจะมีการคาดการณ์ตัวเลขดัชนีหุ้นค่อนข้างแม่นยำนะคะส่วนการคาดการณ์สินค้า
ครับผม ครับ
commodity ในปีนี้เป็นยังไงคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก็ดีน้ำตาลก็ดียางพาราก็ดีค่ะ
ครับจริงๆเราค่อนข้างชอบตัวธีมโภคภัณฑ์ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นในเรื่องตัวน้ำมันนะครับกับถ่านหินค่อนข้างเยอะแต่พอปี
ค่ะ
2017 เนี่ยเราเปลี่ยนละนะครับตัวน้ำมันเนี่ยเราแนะนำนักลงทุนว่าพวกปิโตรเลียมขั้นต้น คุณสามารถถือ หรือรอขาย
ค่ะ
นะครับมีแค่2ทางเท่านั้นเองจะขายหรือว่ารอขายนะครับอย่างเช่นตัวปตท.สผ.นะครับแล้วอยากให้สวิตช์มานะครับถ้าคนสำหรับคนที่ขายไปแล้วเนี่ยพวกปิโตรเคมีผมคิดว่าจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์จากตัว global growth มากที่สุดก็อยากให้เน้นพวก IRPC IVL ปตท GC นะครับจะเป็นหุ้นที่ผมคิดว่าภาพระยะกลางระยะยาวจะให้ผลตอบแทน outperform ตลาดได้นะครับผม
ค่ะมีคำแนะนำสำหรับนักลงทุนยังไงบ้างคะสำหรับต้นปีแบบนี้
จริงๆตอนนี้ผมคิดว่าหลายคนอาจจะกังวลภาพตลาดเพราะว่าเป็นภาพของการปรับฐานลงมานะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยไม่ต้องกังวลมากขนาดนั้นผมคิดว่าตลาดจะมีปัจจัยหนุนมากพอสมควรที่ทำให้ตัวดัชนีเนี่ยขับเคลื่อนขึ้นไปที่ระดับประมาณสัก 1,620 สักช่วงประมาณ มีนานะครับหรือว่าอาจจะต้นเมษาได้เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนั้นผมคิดว่าปัจจัยหนุนทั้งหมดเนี่ยมันจะเข้ามาเต็มที่แล้วตลาดจะเป็นลักษณะการเล่นรอบแล้วก็
ค่ะ
take profit ตรงนั้นมากกว่านะครับผม
ค่ะ นี่ค่ะเป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะเตรียมตัวก่อนใครในรายการตื่นมารวยนะคะในช่วงรวยกับหุ้นวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบล.โนมุระพัฒนสินมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้นะคะเรามาติดตามข่าวกันนะคะในช่วงของข่าวจากห้องค้าค่ะ ข่าวจากห้องค้าค่ะช่วงนี้นะคะเราจะมาติดตามเรื่องของเทรนด์อุตสาหกรรมยานยนต์นะคะที่ตอนนี้กำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างมีนัยยะสำคัญค่ะจากเดิมที่เราใช้รถยนต์ที่มีการ ขับเคลื่อนนะคะด้วยน้ำมันค่ะแต่ว่าเทรนด์ในอนาคตตอนนี้กำลังจะมาขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านั่นเองนะคะสำหรับไฟฟ้าที่จะมาขับเคลื่อนก็จะเป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกนะคะที่ทุกอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกจะต้องมีการปรับเนื้อปรับตัวตามนะคะอย่างบ้านเราเองค่ะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะคุณอุตตมะสาวนายนท่านก็บอกเหมือนกันค่ะว่าตอนนี้เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมก็หารือกับ BOI อยู่นะคะคุยกับกระทรวงการคลังอยู่ค่ะหารือกับกระทรวงพลังงานอยู่นะคะพูดคุยกันถึงแนวทางการสนับสนุนอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านะคะซึ่งหมายความถึงรถยนต์ไฟฟ้า EW นะคะรวมไปถึงรถยนต์ Plug-in Hybrid ด้วยนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะใช้เวลาสักประมาณ 1-2 เดือนค่ะจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องจับตารอดูความคืบหน้านอกจากนี้ยังมีการพูดคุยกับผู้ประกอบการหลายเจ้านะคะตอนนี้ทุกรายให้ความสนใจมากนะคะที่จะมีการใช้อุตสาหกรรมยานยนต์ปรับเปลี่ยนมาเป็นระบบไฟฟ้านะคะในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมจะเข้าไปกำหนดมาตรฐานของอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องต่างๆนะคะอย่างเช่นหัวชาร์จนะคะมาตรการที่ออกมาก็จะมีการทั้งจูงใจฝั่งผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ใช้รถค่ะเดี๋ยวจะคุยกันออกมาเป็นโรดแมพเลยนะคะดูซิว่าจะสนับสนุนเอกชนยังไงให้มีการขยายการลงทุนแบบไหนจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างเช่นการผลิตแบตเตอรี่หรือว่าไปช่วยซัพพลายเออร์อย่างไรให้สามารถที่จะเติบโตในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าได้นะคะนอกจากนี้ก็อาจจะมีมาตรการในส่วนของการจูงใจ ผู้ใช้รถด้วยอย่างเช่นอาจจะมีมาตรการที่ดึงดูดนะคะให้คนนั้นอาจจะมาซื้อรถที่ผลิตจากไฟฟ้าอาจจะได้ อานิสงส์ดีกว่านะคะอาจจะได้ ข้อแลกเปลี่ยนที่ดีกว่ากับการซื้อรถในระบบเดิมๆนะคะก็ต้องจับตารอดูนะคะนโยบายนี้จะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเร็วๆนี้ค่ะ มาดูเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมไฟฟ้ากันบ้างนะคะในช่วงที่ผ่านมามีข่าวนะคะที่ทาง SCB เองมีการชะลอปล่อยสินเชื่อให้กับภาคเอกชนนะคะที่มีการดำเนินธุรกิจไฟฟ้าพลังงานทดแทนหลังจากที่ศาลปกครองสูงสุด มีการสั่งยกเลิกเช่าที่ดินสปก.นะคะเพราะว่า เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้าของบ้านเรานะคะทางกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะคุณอาทิตย์นันทวิทยาบอกนะคะว่าพอศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งพิพากษาให้ยกเลิกสัญญาเช่าพื้นที่สปก.นะคะก็ทำให้ภาคเอกชนเองได้รับผลกระทบทันทีเพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าที่ยื่นขอลงทุนอยู่นะคะแล้วก็อยู่ในคำพิพากษาของศาลอยู่หลายบริษัทนะคะเพราะฉะนั้นเองทาง SCB เองจะต้องมีการพิจารณาให้รอบคอบค่ะว่าจะอนุมัติอย่างไรอาจจะต้องมีการชะลอปล่อยสินเชื่อให้ภาคเอกชนที่ดำเนินธุรกิจไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะคะหลังจากที่เกิดปัญหานี้ขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยเงินกู้ออกไปแล้วการทำธุรกิจเกิดสะดุดขึ้นมาก็จะส่งผลเสียหายต่อทั้งภาคเอกชนนะคะรวมถึงส่งผลเสียหายกับทางฝั่งของธนาคารพาณิชย์ด้วยนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันก่อนสักครู่นะคะแต่ว่าช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะเพราะว่าหมวยจะพาไปดูนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะคะเรายังคงอยู่กับคุณหมอสุวินไกรภูเบศรนะคะผู้ก่อตั้งแบรนด์ Beauty Buffet ค่ะที่เขานั้นสามารถก่อรากสร้างตัวได้นะคะจากการมีอาชีพเป็นหมอธรรมดาตอนนี้เป็นนักธุรกิจหมื่นล้านแล้วเคล็ดลับในการลงทุนให้ประสบความสำเร็จหัวใจคืออะไรกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ